เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ โปรแกรม Honda ECU วันนี้เดี๋ยวเราจะ มาทำการ คลิปที่แล้วเราทำการ ปลดรอบกันครับในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดรอบให้รอบมาตัดที่ 5,000 รอบ สำหรับท่านพ่อบ้านหรือแม่บ้านที่ ปล่อยให้ลูกขับรถไปโรงเรียนครับ แต่ว่าไม่อยากให้ลูกขับรถเร็วจนเกินไปเนี่ย เราก็จะสามารถล็อกคันเร่งได้นะครับ โดยทำการล็อกรอบไว้ คือ ให้รถ ใช้รอบสูงสุดได้แค่ประมาณ 5,000 รอบเท่านั้นนะครับ จะทำอย่างไรเดี๋ยว ตามมาชมกันนะครับ เจ้าตัวกล่อง ECU ที่ผมใส่ไปใน เจ้าตัวกล่อง ECU ที่ผมใส่ไปในรถคันนี้นะครับ ผมตั้งตัดรอบไว้ที่ 11,550 ในวันนี้เนี่ยผมจะปรับ ลดรอบให้เหลือแค่ 5,000 รอบนะครับ เสร็จแล้วผมจะเอาไฟล์ที่ผมปรับลดรอบให้เหลือ 5,000 รอบ ยัดเข้าไปในกล่อง ECU จากนั้นจะทำการสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องไปตามหาไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่5ตัดที่ 5,000 รอบจะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับเข้าไปใน โปรแกรม Honda ECU จากนั้นเราเปิดสวิตช์แจที่ตำแหน่ง on แล้วก็จัดการ เขียนข้อมูล ทับข้อมูลเดิมข้อมูลเดิมมันเป็น 11,550 ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตั้งไว้ 5,000 รอบ เดี๋ยวรอกล่อง ECU มันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะ ก็ บอกได้เลยครับโปรแกรม Honda ECU เนี่ย ความสามารถนี่มันลึกล้ำมากครับ มีโปรแกรมตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็ครอบคลุมได้หลาย ๆ อย่าง นอกจากเขียนไฟล์ทับไฟล์เดิมแล้วโปรแกรมตัวนี้มันยังสามารถ ลบโค้ดรีเซ็ตโค้ดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือโปรแกรมตัวนี้ไม่ต้องเสียค่าบริการรายปีนะครับ ใช้มีครั้งเดียวนี่ใช้ได้ตลอด จนกว่าคอมเราจะพังหรือว่าโปรแกรมเราจะเสื่อมหรือเสียนะ รอสักครู่นะ ก็ เมื่อเขียนข้อมูลเสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมครับกดโอเค ปิดสวิตช์กุญแจครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ เสร็จแล้วเรามาที่ Data Logging เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆชมครับให้เพื่อนๆสังเกตบริเวณ RPM ครับผมตั้งไว้เมื่อกี้ 5,000 รอบนะครับ ดูซิว่า พอถึง 5,000 รอบเนี่ยมันจะหยุดเหมือนที่ผมสั่งใส่คำสั่งไปที่ตัวกล่อง ECU หรือเปล่า ครับ จะสังเกตเห็นว่ารอบเครื่องไปถึง 5,000 รอบเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ก็คือความพิเศษของโปรแกรม Honda ECU ครับนอกจากปลดรอบได้แล้วเราก็ยังสามารถล็อกรอบได้ เมื่อเราล็อกรอบได้ความเร็วของรถก็จะลดไปด้วยนะฮะสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านที่เห็นที่อยากให้ลูกขับรถไปโรงเรียนแต่ไม่อยากให้ลูกใช้ความเร็วมากนัก ก็สามารถ ใช้โปรแกรมตัวนี้มาเราแล้วเราใช้โปรแกรมนี้สามารถลดรอบเครื่องยนต์ได้ ก็คลิปนี้เดี๋ยวต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะหา อะไรดีๆมาให้ชมอีกนะครับเพราะว่า ลูกเล่นของโปรแกรมตัวนี้ยังมีอีกมากครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆชมครับให้เพื่อนๆสังเกตบริเวณ RPM ครับผมตั้งไว้เมื่อกี้ 5,000 รอบนะครับ ดูซิว่า พอถึง 5,000 รอบเนี่ยมันจะหยุดเหมือนที่ผมสั่งใส่คำสั่งไปที่ตัวกล่อง ECU หรือเปล่า ครับ จะสังเกตเห็นว่ารอบเครื่องไปถึง 5,000 รอบเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ก็คือความพิเศษของโปรแกรม Honda ECU ครับ นอกจากปลดรอบได้แล้ว เราก็ยังสามารถล็อกรอบได้ เมื่อเราล็อกรอบได้ความเร็วของรถก็จะลดไปด้วยนะฮะสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านที่เห็นที่อยากให้ลูกขับรถไปโรงเรียน แต่ไม่อยากให้ลูกใช้ความเร็วมากนัก ก็สามารถ ใช้โปรแกรมตัวนี้มาหาเราแล้วเราใช้โปรแกรมนี้สามารถลดรอบเครื่องยนต์ได้ ก็คลิปนี้เดี๋ยวต้องขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาอะไรดีๆมาให้ชมอีกนะครับ เพราะว่า ลูกเล่นของโปรแกรมตัวนี้ยังมีอีกมากครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ